ค่ะวันนี้มาสัมภาษณ์เพื่อนนะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อปอค่ะ
อยู่ห้าทับอะไรคะ
ห้าทับสามค่ะ
แล้วปกติปอไปเที่ยวไหมคะชอบไปเที่ยวไหม
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ
แล้วที่เที่ยวที่ปอประทับใจที่สุดในจันทบุรีคือที่ไหน
น่าจะเป็นน้ำตกพลิ้วค่ะ
มีเหตุผลไหม
มีค่ะแบบว่า สถานที่มันแบบมันสวยธรรมชาติเออ
อ๋อธรรมชาติอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วแบบค่าใช้จ่ายเยอะไหม
ก็แค่ค่าเข้าก็ไม่ค่อยเยอะค่ะ
แล้วเดินทางไปสะดวกไหมคะแบบทางเดิน
ไม่ไม่ค่อยสะดวกค่ะไม่สะดวก
ค่ะดิฉันนางสาวไอรดาหนูภัยอยู่ม ห้าทับสามค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อสีค่ะ
อยู่มไหนคะ
มห้าทับสาม
อยากถามว่าคุณสีเป็นคนจันทร์ตั้งแต่ดั้งเดิมไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีสถานที่ที่อยากแนะนำไหมคะสำหรับคนที่อยากมาเที่ยวจันทร์
อยากแนะนำคาเฟ่ค่ะ
คาเฟ่แถวไหนคะ
แถวริมน้ำค่ะ
แล้วคาเฟ่นั้นที่คุณสีชอบไปเนี่ยชื่ออะไรคะ
สวีทแอทมูนค่ะ
โอเคค่ะมีอาหารในจันทร์ที่อยากแนะนำคนที่มาท่องเที่ยวไหมคะ
เรดเวลเลตค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาสัมภาษณ์นะคะสวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อคีค่ะ
ปกติชอบไปเที่ยวที่ไหนคะ
ชอบไปเที่ยวน้ำตกค่ะ น้ำตกคลองนารายณ์
อ๋อ แล้วทำไมถึงชอบไปน้ำตก
เพราะว่าแบบคนมันน้อยแบบไม่ค่อยมีคนด้วย
ไปกับใครอะไรคะ
ไปกับวิว
แล้วแบบเวลาไปอ่ะแบบเดินทางสะดวกไหมคะ
ก็ไม่ค่อยสะดวกนะคะเพราะแบบไม่ค่อยมีใครไปไงแบบงบมันไม่ถึง
อ๋อค่าน้ำมันไม่มี
เลยไม่ค่อยทำ ไม่แบบถนนอะมันเป็นแบบอ่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเคยเกือบลื่นลงมาทีนึงแล้ว
อ๋อ โอเค แล้วแบบทำไมถึงชอบไปแบบไปบ่อยมากเห็นใน story ทำไมไปบ่อยขนาดนั้นน่ะ
คนมันน้อยมันไม่ค่อยมีคนมันไม่ค่อยแบบยุ่งยากไม่จ่ายค่าเข้า อะไรเข้าไปได้หมดเลย ขออนุญาตนะคะ
นี่ค่ะชื่อเชอปางนะคะมาจากห้าทับสามค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อเจ๋งค่ะ
เอ่อคุณเจ๋งเรียนศิยามากี่ปีแล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่สองค่ะ
แล้วหลังเลิกเรียนเนี่ยคุณเจ๋งชอบไปที่ไหนคะ
ชอบไปเดินเล่นที่ริมน้ำจันทร์
อู้ริมน้ำแล้วคุณเจ๋งไปทำอะไรที่ริมน้ำคะเนี่ย
ก็ไปหาของกิน
โอ้หาของกินคุณเจ๋งยกตัวอย่างของกินสักอย่างได้ไหมคะ
ก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเก้าบาท
โอ้ก๋วยเตี๋ยวข้าวบ้า เอ่อคุณเจ๋งมีอะไรอยากจะแนะนำคนที่อยากจะไปเที่ยวที่ริมน้ำจันทร์บ้างไหมคะ
ก็ใครว่างๆก็ไปเดินเล่นได้ที่ริมน้ำจันทร์นะคะวิวดีมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เอ่อเพื่อนนักเรียนเกี่ยวกับหัวข้อสถานที่ที่ชอบไปนะคะ สวัสดีค่ะเราชื่อเกวลินชื่อเล่นชื่อน้ำค่ะ
สวัสดีค่ะเราชื่อวอลแพงชื่อเล่นชื่อเกตนะคะ
อยากจะสัมภาษณ์ว่าเอ่อปกติเกตชอบไปเที่ยวแบบสถานที่แบบไหนเหรอคะ
ปกติแล้วชอบไปเที่ยวที่ริมน้ำค่ะ
แล้วอ๋อแล้วอันนี้คืออ๋อแล้วสมมติว่าไปริมน้ำแล้วแบบมีเพื่อนไปด้วยอยากแนะนำเพื่อนไปแบบ feel ไหนอะไรแบบเนี้ย
คือเป็นแบบคาเฟ่แล้วกันค่ะ
อ๋อแล้วขอตัวอย่างคาเฟ่สักหนึ่งคาเฟ่ได้ไหมคะ
คาเฟ่ธรรมดาค่ะมีน้องแมวด้วย
อ๋อแล้วแบบถ้าสมมติว่าอยากจะไปอะไรเงี้ยแบบมีอาหารแนะนำไหมคะ
มีเป็นก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ค่ะ
อ๋อแล้วเครื่องดื่ม
เครื่องดื่มจะเป็นชาเขียวค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ